สวัสดีครับผมก็ ตัวสุดท้ายแล้วของสาย Slash Reaper นะฮะ Red Special นะครับ ก็ตัวนี้ทำออกมาเยอะมากตั้งแต่รุ่นสีแดงใสซึ่งผมก็น่าจะรีวิวไปแล้วนะฮะ ส้มใสก็รีวิวไปแล้วนะคิดว่านะ ผมรีวิวรถเยอะเกินจนจำไม่ค่อยได้นะแต่คลิปมันผ่านตามาคิดว่าน่าจะเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็ตัว original นะฮะและนี่ก็คือ Red Special จริงๆมาเยอะกว่า Rising Edge นะเพราะว่า Rising Edge ตอนนี้ผมเหลือ Black Special ที่ยังไม่เคยเอามารีวิวนะครับ ถ้าเอามาได้ก็จะเอามารีวิวให้ดูนะฮะคลิปนี้เหมือนเดิมแกะกล่องนะฮะไม่มีประกอบแต่อย่างใดตัวนี้อย่าบอกว่ามันเป็นตัวตึง ของไอ้นี่เลยนะ เมื่อก่อนอ่ะ คือคนอยากได้เยอะมากแล้วก็หายากมาก นะครับเนื่องจากว่าล้อมันก็จะให้ล้อ ดำ คาร์บอนหรือเปล่าวะจำไม่ได้แต่ยางโดนัทแดง Open Box ก็ดีนะฮะ แต่ตอนนั้นยังไม่ฮิตนิยมรถโช้คนะก็เลย น่าจะยัง ไม่มีทำรถโช้คน่าจะ ถ้ามีทำรถโช้ค ช่วงต้องบอกว่าช่วงนั้นยังไม่มีทำรถโช้คกันนะฮะสมัยนู้นนะฮะตอนออกมาใหม่ๆก็จะเล่น Open Box กันนี่แหละ ตัวตึง Open Box นะฮะ ล้อนี่ไงล้อโตคาร์บอน ดีเลย ยาง hard นะยาง hard ไม่มีสีอื่นนะครับ เอ๊ะยาง hard ไม่มีสีดำกับเลือดหมูนะฮะ ยาง hard มีทุกสียกเว้นสีดำกับเลือดหมูรหัส94899นะครับ ก็ ถามว่า slash มีรหัส1ไหมมีแต่เป็นโครง VS ตัว original มันนะผลิตออกมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เป็นรหัส94ก็ไม่ใช่92นะ รถรุ่นพิเศษนะฮะ หวังว่าอนาคตจะรีนะเพราะมันไม่ใช่92เพราะว่าถ้า92จะไม่มีรีนะฮะบอโครงก็เป็น ABS สีแดง โอเคเปิดดูข้างในกันเนี่ยยาง hard ล้อโต หน้าแคบหลังกว้าง body slash reaper นะฮะ สดใส ล้อคาร์บอน สีดำ part สีดำหน้าหลังสีแดง ชุดเฟือง MS นะครับ โครงสวิตช์หมุน นะฮะ center เป็นสวิตช์หมุน ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์มาด้วยสวยมาก ครับ นี่คือคู่มือการประกอบนะฮะ ก็ประมาณนี้มีทำสีเล็กน้อย แต่คลิปนี้ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดแค่แกะมารีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ พอไม่ใช่ของตัวเองนะฮะขอเขามาแกะกล่องให้ดูเผื่อใครยังไม่เคยเห็น ตัวนี้ก็บอกว่าตัวตึง Open Box เหมือนกันนะฮะจากสเปคที่บอกมานะครับ ถ้าสมัยนี้ยังมีอยู่คนน่าจะเอาไปตัดเป็นโครงโช้คไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้แหละไม่ได้มีอะไรมากชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้และที่สำคัญและเหมือนเดิมก็คือขอบคุณไวรัส mini4wd นะฮะสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ จำหน่ายอะไหล่และรถทามิยาเลือกชมเลือกดูได้ทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก 15% นะครับเพจ Facebook นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะมีส่วนลดของ Shopee ใช้คอย Shopee ก็ได้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ